ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ พาเพื่อนมาดูวาล์วน้ำนะครับ ซึ่ง การเสียไม่เสียนะครับ มันเป็นไง ตัวนี้นะครับ อาการก็คือไม่เปิดน้ำนะครับ นี่ผมขันมันออกแล้วแต่ยังไม่ได้ดึงออกครับ เพิ่งจะขันออกเมื่อกี้เองครับ ทีนี้เราก็จะลองมาขันน็อตออกดูนะครับ แล้วก็จะดูภายในกันนะครับ ก็มันมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ ซึ่งเราต้อง ขันออกทั้งหมด4ตัวเลยนะครับ ครับ ทีนี้ด้านในนะครับ เราก็ค่อยเปิดดู ค่อยแง้มออกมาครับ ด้านในเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเดือยๆออกมา แล้วก็ตัวนี้จะมี รูวาล์ว ทำการปิดเปิดนะครับ เราจ่ายไฟ 220 เข้า ทั้ง2ตัวนี้ครับ เป็น น้ำยากับ น้ำนะครับ ดึงออกมาภายในก็จะเป็นเดือยนะครับ ในเดือยตัวนี้ดึงออกได้เป็นสปริงนะครับ นี่ก็มีสปริงอยู่ข้างในตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับเด้งเด้ง ตัวนี้เป็นลูกยางนะครับยาง ส่วนมากมันจะสกปรกนะครับ ถ้ามันไหลไม่สะดวกนะครับ ก็นะครับ นี้ก็สะอาดนะครับสะอาดดีไม่มีอะไร ครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ตัวนี้ดีนะครับ ไม่มีอะไรปิดกั้นนะครับ ใส่ไปเหมือนเดิม ก็แค่ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ในตำแหน่ง ไม่มีตำแหน่งครับ ครับ ตัดครับผม ครับเพื่อนๆครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ แล้วก็ถอดมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ โอเคนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแค่นี้ครับ ครับเพื่อนๆครับ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ก็หมุนให้แน่นทุกตัว ทีนี้ เวลาน้ำไม่ปล่อยเข้าถังนะครับ นี่ขาเข้านะครับ นี่ขาออกทั้งสองขา ขาเข้าถังนะครับ นี่ก็ขาเข้า มันจะออกเข้าไปในถัง ต้องทำงานทั้งสองขานะครับคือเรา test ได้ง่ายเลยครับเวลาเรา test เครื่อง ว่าทำงานหรือเปล่านะครับเราก็แค่ หาสายไฟ แบบนี้นะครับแล้วก็ปอกสาย2เส้น เสร็จแล้วเราก็มาแหย่เข้าไป test ขานี้ก่อนนะครับ เราก็หมุนนิดนึงแค่ไม่ให้มันหลุดนะครับ ก็ใช้ระบบมือจับสัมผัส ตัว เจ้าปั๊มดูนะครับอย่าไปจับบริเวณสองขานี้ครับ จับ ตรงไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่ สองขานี้นะครับก็จะเอามือไปใกล้มันนะครับเดี๋ยวไฟช็อตนะครับใส่รองเท้าด้วยครับเราหาอะไรรองด้วย พันให้แน่นนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดไปสัมผัสกันนะมันจะช็อตแตกได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเสียบปลั๊ก ครับเสียบปลั๊ก เสร็จแล้วก็จับดูนะครับมันจะสั่นที่มือตืดนะครับเนี่ย เรารู้สึกได้นะครับ ถ้ามันสั่นก็คือเครื่องมันยังดีใช้ได้อยู่นะครับอันนี้คือแรกนะครับเราก็ลองมาเทส ตัวที่2ดูนะครับว่า เวลาไฟวิ่งเข้ามานะครับแล้วมัน สั่นหรือมันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันดิ้นนะครับแสดงว่าไม่เสียนะครับเราก็ต้องไปไล่สายไฟแล้วก็ไล่วงจรแผงวงจรดูว่า ไฟมันจ่ายมาที่2ขานี้หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบปลั๊กดูนะครับ จับดูนะครับ มันก็ดังตืดตืดครับจับมันจะสั่นเหมือนอะไรมันดิ้นครับตืดตืด ก็เท่านี้เราก็รู้แล้วว่าตัวนี้ไม่เสียนะครับเราก็ต้อง มาดูที่ สายไฟที่มันออกไปแผงบอร์ดนะครับทั้งสองข้างเลย หรือว่าเราเสียบแล้วก็มาวัดไฟดูว่า220เข้าหรือเปล่านะครับถ้าไม่เข้าก็คือเราต้องไล่ไปที่สายไฟแล้วก็ไปจนถึงบอร์ดนะครับแล้วก็ทำการซ่อมในลำดับต่อไปอันนี้คือ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนำมาฝากว่าเสียไม่เสียนั่นเองนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับตัวนี้เป็นของ ฮิตาชินะครับ น่าจะ8โลนะครับ ถัง8โลนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะมาดูการซ่อมกันว่า น้ำไม่เข้าถังนะครับเราจะวิ่งไปที่ไหนก่อนนะครับต้องไปเน้นที่บอร์ดนะครับ